พี่น้องครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องสบายๆนะครับ เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นหัวข้อฮิตอยู่ในตอนนี้นะครับ เรื่องนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับจานบินหรือว่า ยู เอฟ โอ จากนอกโลกนะครับ สำหรับตัวผมนะ เชื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะไรประมาณนั้นนะ จานบินที่น่ากลัวที่สุดนะตอนนี้ผมคิดว่า จานบินในครัวเรือนน่ากลัวครับผม เวลาทะเลาะกับเมียนะครับให้หลบ คอยหลบไปดีนะครับน่าจะเจอจานบินหรือไม่ดีเจอสากกระเบือบินด้วย อันนั้นตอนนี้ผมว่าไม่น่าวิตกนะครับอย่าวิตกกันเลยครับ เราเป็นเมืองพุทธเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเจ้าพ่อเจ้าแม่กุมาร ผีปอบผีกระหัง ผีกระสือที่ว่าจะไป ต่อกรกับมนุษย์ต่างดาวทั้งหลายแหล่ได้ อันนี้ผมนึกว่า คนไทยประเทศไทย สบายใจได้ เรามี มนุษย์กินไฟมีคาถาอาคม แล้วก็มีเสกตะปูเข้าท้อง แล้วก็มีอะไรหลายอย่างผู้วิเศษมากมายก่ายกองครับไปกลัวทำไมกับมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวเขาว่ากางเกงก็ไม่ได้นุ่งกันนะครับจะเป็นตัวเปล่า อืมแล้ว เขาว่าเจริญกว่าเราได้ยังไงก็ไม่ผมไม่เข้าใจนะ แต่แต่เจอมนุษย์ต่างดาวทีไรไม่เห็นก็ใส่เสื้อผ้าอะไรกันนะผม ฉะนั้นผมว่าอย่าไปตื่นตระหนกจะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่า จะเป็นของชาติใดที่ทำขึ้นมาสอดแนมหรือว่าสร้างเรื่อง จะขายอะไรสักอย่างหรือเพื่อจุดหมายอะไรสักอย่างมันก็อาจเป็นไปได้ ผมว่าอย่าอย่าไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ฟังหูไว้หู ตัวผมก็ไม่ไม่เคยเจอกับจานบินที่ว่าบนท้องฟ้าอะไรเงี้ยไม่เคยเจอ ฉะนั้น เรื่องนี้ อย่าตื่นตระหนกครับผม จานบิน หรือ ยู เอฟ โอ มันก็อาจจะมีอยู่ตามที่ว่าพุทธกาลก็มีการบันทึกไว้นะครับ ตามเช่นในผนังถ้ำก็มีรูปวาดเป็นมนุษย์ต่างดาวซึ่งเขาได้เขียน เป็นลายลักษณ์เป็นรูปภาพไว้ครับผม ก็อาจจะมีแต่ว่า อย่าตื่นเต้นเกินไปครับผมผมว่า โอกาสที่เขาจะมาหาเราเขามาคืนมาจะเป็นมิตรมากกว่า อาจจะมาหากาแฟกินหรือว่าอะไรประมาณนั้นครับผมเพราะว่าที่บ้านเขาคงไม่มีกาแฟขาย คงจะหาอะไรอร่อยๆกินที่บ้านเรานะว่างั้นแต่นะสบายใจได้ครับผม อย่าตื่นตระหนก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับของเรามีสองวิเศษเยอะแยะมากมาย สวัสดี